สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำ Goal Seek นะครับในกรณีตัวอย่างการกู้เงินจากธนาคารนะครับผมจะไม่ยกตัวอย่างธนาคารใดๆนะครับจะเป็นธนาคารของผมเองนะฮะแล้วก็ ผมจะสมมุติว่าจะยกตัวอย่างสมมุติว่าลูกค้ามากู้เงินนะครับแล้วก็สมมุติกู้1ล้านบาทนะครับแล้วก็ลูกค้ามีกำลังจ่ายเท่าไหร่นะครับผมก็จะให้ระบบวิเคราะห์ให้นะครับว่าลูกค้าต้องผ่อนกี่เดือนนะครับเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเรามา ชมกันได้เลยครับ
ครับและนี่คือตัวอย่างของโปรแกรมนะครับที่เราจะมาทำ Goal Seek นะครับชื่อว่านนทวัฒน์แบงค์นะฮะ ก็ลูกค้าจะเข้ามานะครับก็จะมีจำนวนเงินกู้นะครับสมมุติลูกค้าต้องการกู้เป็นจำนวนเงิน1ล้านบาทนะฮะ1ล้านบาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยของธนาคารที่ตั้งไว้นะครับคือ 10% ฮะ 10% แล้วก็ จำนวนเดือนที่ตอนนี้ที่ธนาคารกำหนดให้แค่12เดือนก่อนนะครับอันนี้ยังไม่รวมที่ลูกค้านะครับต้องการนะครับเราจะมาคำนวณให้ลูกค้าดูอีกที อัตราผ่อนชำระนะครับเราจะต้องใช้สูตร PMT นะครับก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ PMT วงเล็บเปิดนะครับตามด้วย อัตราดอกเบี้ยนะครับต่อปีนะครับต่อปีก็หมายความว่าหารด้วย12นะครับหารด้วยจำนวนเดือนนะฮะหารด้วย12แล้วก็คอมมาตามด้วยจำนวนเดือนนะครับจำนวนเดือนแล้วก็คอมมาตามด้วยจำนวนเงินกู้นะครับแล้วก็วงเล็บปิดนะครับกด enter ปั๊บก็จะได้ ผ่อนชำระ12เดือนนะครับก็จะต้องจ่ายเดือนละ 87,915 บาท 89 สตางค์นะครับ ทีนี้ผมลูกค้าต้องการรู้ว่าถ้าเกิดว่าจะผ่อนทั้งหมดเนี่ยรวมดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับก็เราก็ใส่สูตรนะครับ เท่ากับ 87,000 กว่าๆนะครับคูณด้วย จำนวนเดือนทั้งหมดนะครับกด enter ครับก็จะได้ ยอดนะครับยอดนี้นะครับคือจำนวนยอดทั้งหมดที่ลูกค้าต้องจ่ายเป็นจำนวนเงิน 1,554,990 บาทครับทีนี้ลูกค้าต้องการว่าเอ้ยดอกเบี้ยเนี่ยเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ จำนวนเงินทั้งหมด อันนี้มันอยู่เครื่องหมายลบนะครับเราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกแทนเข้าไปนะครับ แล้ว มันก็เหมือนว่าเอา 1,549,990.65 สตางค์เนี่ยลบกับ1ล้านนะฮะ กด enter ปั๊บก็จะ เจนยอดออกมาว่าคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยจำนวน 54,990 บาท 65 สตางค์นะครับอันนี้คือ ยอดทั้งหมดที่คุณต้องจ่ายเมื่อคุณกู้เงินไปจำนวน12เดือนนะครับแต่ คุณบอกว่า อัตราผ่อนชำระ 80,000 เลยเหรอมันไม่ไหวสำหรับเขานะฮะมันไม่ไหวสำหรับเขาเราก็จะมาทำการ วิเคราะห์กันว่าถ้าเขามีกำลังจ่าย สมมติ 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยเขาจะต้องผ่อนชำระเป็นจำนวนกี่เดือนนะครับเราก็ไปที่ สูตรไปที่ข้อมูลนะครับแล้วหาคำว่าการวิเคราะห์แบบ What if นะครับแล้วก็ค้นหาเป้าหมายนะครับ อันนี้ ค่าในเซลล์นะครับก็คือ ค่า ผ่อนชำระนะครับค่าเซลล์คือค่าผ่อนชำระต่อเดือนนะครับ ให้เป็นนะครับให้เป็นค่า10,000 บาทแล้วก็โดย ให้เปลี่ยนที่เซลล์จำนวนเดือนนะครับให้เปลี่ยนจำนวนเดือนจาก12เดือนมาดูกันว่าจะเปลี่ยนจาก12เดือนเนี่ยเป็นกี่เดือนนะครับกดตกลง เรียบร้อยครับ error กดผิดครับอันนี้คือกรณีตัวอย่างนะครับว่าเมื่อมันเป็นค่าลบแล้วเนี่ย คุณจะต้องใส่เครื่องหมายลบให้กับเขาด้วยในยอด 10,000 บาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำใส่คนละเครื่องหมายเนี่ยก็จะเกิดการ error แบบนี้นะครับเรามาลองดูกันใหม่ครับ กดย้อนกลับครับขออีกรอบนะฮะไปที่ข้อมูลไปที่การวิเคราะห์แล้วก็ค้นหาค่าเป้าหมายนะครับคราวนี้ค่าเป้าหมายคืออัตราผ่อนชำระนะครับให้เป็น ลบ 10,000 นะครับต้องจ่ายลูกค้าต้องการจ่าย 10,000 ต่อเดือนนะครับโดยเปลี่ยนที่เซลล์จำนวนเดือนนะครับกดตกลง นี่ครับก็จะได้ยอดออกมานะครับเป็น จำนวนกู้1 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 10% คุณจะต้อง จำนวนเดือนที่คุณจะต้องผ่อนชำระให้กับธนาคารนะครับเป็นจำนวน216เดือนนะครับ216เดือน216เดือนก็อัตราผ่อนชำระเห็นไหมครับก็จะเป็น 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทแล้วก็จำนวนเงินนะครับโหเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ก็ดอกเบี้ยนี่ก็จะเท่ากับเกินเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่แหละครับการทำการวิเคราะห์ระบบการทำ Goal Seek นะครับ สำหรับผมก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ